เฟรงจัดไป จัดไป จะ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 ปัดโทเรสับเข้าไป สืบสืบ
Sword Art Online Memory Defrag。リンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Memory Defrag โอเคครับ เกมนี้ผมก็ไม่รู้จะไลฟ์ยังไงดีเหมือนกันนะ วันนี้เราจะไปลุยกันต่อในเรื่องเนื้อเรื่องของ Silica จังนะครับผม เกมนี้มันแบบไงอะบอสมันไม่ได้เรียงชั้นแบบ แบบภาค Integral Factor อะมันข้ามๆไปเหมือนในอนิเมะอะผมจะเลือกไลฟ์ชั้นที่อยากไลฟ์แล้วกันนะ โอเคนะครับเอ้ยไม่อยากนะ อยาก cast เฉยๆ อืม อันที่จริงผมว่าเคลียร์กันหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มตรงไหนดีอะเริ่มตอนไปเจอ Silica แล้วกันนะ ฟาร์มเยอะไปนิดนึง ว้าวสวนดอกไม้แห่งนี้เหรอ ที่จะเป็นที่ชุบชีวิตของพีน่า พีน่าคือมังกรที่ Silica ทำตายไปเมื่อ เมื่อก่อนหน้าเนี้ย แสดงว่าข้ามมาไกลเกินอ่าเข้าไปเก็บสิ คุณคุณแน่ใจเหรอว่าจะทำให้พีน่าจังกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แน่นอน เอาดอกไม้ใส่ไปในพีน่าฮาร์ดเลย เออแถวๆนี้มันมี monster เก่งเยอะเกินไปกลับไปใช้ในเมืองกันดีกว่า โอเค นี่ตอนระหว่างทางกลับมา เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างผิดปกติ มีใครซ่อนตัวอยู่แถวนี้ ออกมาซะ อ้าวเหรอ โรซาเลีย แกมาทำอะไรที่นี่ ว้า ถ้าคุณเห็นไม้ เอ่อ skill หายตัวของฉันง่ายขนาดนี้ คุณต้องมี skill ในการตัวจับที่สูงมากเลย นักดาบคุงอ้อมีอะไรอยู่ อะไรถืออะไรอยู่ ดอกไม้อะไรสักอย่าง พีโนมาฟลาเวอร์ ส่งมันมาให้ฉันก่อนที่จะเจ็บตัว แกพูดถึงอะไรกัน ไม่มีการส่งอะไรทั้งนั้น มันจบแล้วโรซาเลีย หรือจะให้ฉันเรียกว่า หัวหน้าของกิลด์หัวส้ม ไททันแฮน ฮะ แต่ cursor ของโรซาเลียเป็นสีเขียวนะ มันก็เป็น trick ง่ายๆฮะ สำหรับ Green Member ก็คือประมาณว่ามันมันให้คนอื่นในกิลด์เป็นคนฆ่า player คนอื่นน่ะ หัวมันก็เลยยังเป็นไอคอนสีเขียวอยู่เหมือนเดิมประมาณนั้นฮะ เนื้อเนื้อเรื่องคร่าวๆในอนิเมะนะ ข้ามๆไปฮะ จำได้หรือเปล่าเมื่อสิบวันก่อน แกไป attack guild ไปโจมตีกิลด์ที่เรียกว่า Silver Fang Silver Fang ไม่ใช่ Silver Fang อ๋อ ไอพวกขี้แพ้นั่นเหรอ แล้วก็ไม่มีมันไม่มีตังค์ด้วยแหละ แต่ว่าหัวหน้าของเขายังมีชีวิตอยู่ เออ อ่านไม่ออกช่างมัน <laughs> แปลไปแปลมากูอ่านไม่ออกซะงั้น ฉันเขาไม่ต้องการให้ อะไรนะ ให้ ให้แกถูกฆ่านะ เขาต้องการ เอาตัวแกไปเข้าคุกซะ อันนี้ก็คืออย่างเดียว แล้วยังไงอะครับ
マジになっちゃった。
เออ มีแต่ไอ้โง่เท่านั้นแหละที่จริงจังเรื่องแบบนี้ ว่าไม่มีทางเลือกแล้ว ออกมาซะ ไอ้พวกลูกน้องของฉัน แล้วก็เข้าไปเอาของนั่นมา ก็ประมาณนั้น แล้วก็ไปในเรื่องต่อไปครับ ปะทะคิวไททันแฮน กิลกะโหลกกะลา เราไม่มีตัวละครคิริโตะที่เป็นดาวๆดีๆเลย เลยไม่ได้เอาคิริโตะมาสู้นะ มัน อ่า มันถึงเวลาแล้ว คิริโตะ มันมีเยอะเกินไป พวกเราควรหนีนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอจะปลอดภัยถ้าเธอยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถือคริสตัลไว้ในมือดีๆล่ะ โอเค แต่ว่า โอ้ อะไรนะ Holy Cap โอ้นั่นมันนักดาบสีดำนี่ เขาคือบีเตอร์ อยู่ที่ frontline ก็คืออยู่เกาะทับหน้าใน Assault Team นะ แล้วยังไงอะครับ ใครสักคนก็มาจากที่นั่นเหมือนกัน สามารถล้มได้เหมือนกันฮะ จัดการเขาซะ อะไรครับ พวกกิ๊กก๊อกจะมาสู้กับคิริโตะซะที่ไหนล่ะ ยูจีโอเว้ย ได้ยังไงครับผม มาดีครับ ให้ลุมเลยครับ โอ้โห ไม่ลดเว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คิริโตะก็เลือดไม่ลดอยู่ดีเว้ย นี่ไงเราเล่นแบบคิริโตะครับ ไฟฟ้ามาก่อน อะไรเฮ้ย จอก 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 แลกมาละ แลกมาละ อะ โอ้ย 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 โดนงัด โอ้โห โอ้โห ไม่ลดครับผม อ่ะ เอาไง ทำ อ่ะ ฮิวเหรอ สักทีวะล่ะฮะ สักทีวะล่ะฮิวอ่ะ อ่ะ จืก ไม่ตายวะ เอาหนี หนี ตายซะ ทำไมไม่ฆ่ามาเร็วๆเข้าล่ะ เออ สี่ร้อยภายในสิบวิเหรอ อืม นั่นคือ damage รวมของพวกแกงั้นเหรอ ฉันโหเลเวลเจ็ดสิบแปดแม่งมันมากกว่าที่เราฟาร์มอีกเหรอ ผมฟาร์มมาเลเวลห้าสิบ ฉันเลเวลเจ็ดสิบแปดครับ ฉันมี เอช พี อยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ แล้วก็ Battle Skill ของฉันคือ heal ทุกๆ สิบวิ หกร้อย point นะครับผม ต่อให้ฟันทั้งวัน ก็ไม่มีทางทำอะไรฉันได้ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มีข้อแลกเปลี่ยนกันไหม อะไรนะ ต้องการมีข้อแลกเปลี่ยนไหม Get number high อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกช่างแม่งลืมแล้ว ผมแปลก่อนขออภัยด้วยนะ ฉันคือ solo player ฉันไม่สนใจหรอกว่าฉันจะหัวส้มไปสักวันสองวันน่ะ แล้วก็โรซาเลียก็โดนจับนะครับผม เลเวลมันห่างเกินไปฮะ ขนาดเราฟาร์มมาเวลห้าสิบมันยังสู้เราไม่ได้เลย เมื่อกี้คิริโตะเลเวลเจ็ดสิบแปดนะ <laughs> เนื้อเรื่องเหมือนในอนิเมะเป๊ะครับ เราก็ฟาร์มให้เหมือนอนิเมะไปเลย ใน quest quest ยาวเลยละ quest คุยละ แน่ มาถึงก็ขึ้นเตียงเลย โอ้ ฉันขอโทษนะเซริก้า อะไรวะเนี่ย โอเค งั้นเราก็มาเริ่มคืนฟื้น เอ้ย ฟื้นคืนชีพให้พีน่ากันดีกว่า จัดไป มัน อืม สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นก็เพิ่งมาเล่นมาเริ่มได้เลยนะ มันง่ายมากเกมนี้ แค่นั้นผมฟาร์มแป๊บเดียวยังเลเวลห้าสิบกว่า อย่าเรียกว่าฟาร์มเลย เรียกว่าโดบยาดีกว่า คือมันแจกยาเยอะมากอะ ในความจริงผม ผมจะทำให้ ยู จี โอ เร็วมากกว่านี้ก็ได้นะ เนี่ยมันแจกยาแบบนี้เยอะมากเลยเนี่ย โดบ โดบยันเร็วเจ็ดสิบยังได้เลยเนี่ย มันจะดูโกงเกินไป อ่ะ โดบไปเลยแล้วเจ็ดสิบไปเลยอ่ะ ยังไงยูจิโร่ก็เป็นตัวละครหลักเราอยู่แล้ว เกมนี้มันเล่นต้องเล่นหลายตัวอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องซีเรียสฮะโดบโดบไป <coughs> ปัญหาคือเรามีกุญแจปลดล็อกหรือเปล่าเนี่ยเร็วห้าสิบเนี่ยไม่มี ไม่มี นั่นไง ถึงจะโดบไปก็เท่านั้น ไม่มีกุญแจปลดล็อกให้ตายเถอะ เอ่อ Extra Quest ไปที่ Extra Quest นะครับ เดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูสักรอบว่ามันเก่งขนาดไหน ก็คือเราเข้ามาเราจะได้ตัวละครฟรีนี่แหละ แต่ว่าประเด็นคือเราต้องฟาร์มเอาของไปเพื่ออัปเกรดตัวมันด้วยแหละ ประเด็นหลัก และไอ้บอสฮานี่แม่งโคตรเก่งเลยนะ ถ้าใครจะ ไม่โปรพอมากครับ นี่เราก็ฟาร์มหากีตาร์ไปเพื่ออัพ skill นะ อัพ skill ของยูนะ มันชื่อยูนะบอกว่าจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปเลเวลห้าสิบให้ดูว่ามันโหดขนาดไหน คือดาบผมก็ยังไม่มี มีแต่ตัวเดิมๆเลเวลที่มีเลเวลเฉยๆ เอาคนอื่นมาช่วยดีไหม นี่เลเวลแปดสิบมาช่วยเราดีไหม ทำไมดูมันอลังการจังวะ เอามาช่วยเราหน่อยดิ คือต้องไปรุมมันนะ มันเก่งมากเลยนะบอสเนี่ย ต่อให้เวลห้าสิบก็ เวลเท่าเราอ่ะบอสมันจะเก่งมาก เราต้องรุมครับผม skill หมาหมู จัดไป เฟรมไอ เอ้ย มันทำอะไรวะ โอ้โห โอ้โห มันโหดมาก ตัวที่เอามาช่วยแม่งโคตรโหด โอ้โห ป่าเถื่อนมาก เย็ดเข้ โอเค โอ้ย แม่งกาแตก โอ้ย อือหือ ยายาหลบ หลบไม่ได้ อือหือ เจ๊ง เอามา สืบก็ให้ อือหือ เออเชยยา มันหลบได้เว้ย เฮ้ย จะโทเรโทเรเข้าไป โอ้โห แม่งโดนเต็มหน้า เอ้ย ชึบ ตึ๊บ ปะจัก จัก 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 เจ๊ง โอเค ชึบ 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 แทงเข้าไป ชึ่งเข้าไป ไม่ลดเลยเว้ย อือหือ ซับ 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 ไปทางนี้หลบไม่ได้ ไอ้ทางนี้กันไม่ได้ ยาครับ คิริโตะ เอ้ย ไม่ใช่คิริโตะ บอสกินอายกะโหลกกะลา อือหือ จึบ ปะจึบ ปะโชเด จ่อมากครับ เกมนี้เราต้อง counter attack ให้แม่นๆครับ เออ เลเวลห้าสิบมันก็จะประมาณนี้ นี่ถ้าเราไม่เอาไอ้นั่นมาช่วยมันน่าจะ มันน่าจะยากกว่านี้
スターバーストストリーム。
なんだあのスキルは。早く。